บ่ขึ้นบ่ขึ้น โอ้ สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์สุขุสุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวจอน Channel หลังจาก ห่างหายไปจากช่องลายมือเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็ออกให้ออกหน้าพี่น้องมา ตักขี้ฝุ่นเนาะตักขี้ฝุ่นใส่หน้าพี่น้องมื้อนี้ บรรยากาศยามแลงๆเนาะอยู่ไร่อยู่หน้าพี่น้องมื้อนี้ กำลังพากันตักอยู่พี่น้อง เอากระตักใส่กระสอบนั่นแหละพี่น้องเพราะว่ารถมันกับบ่มีฝาถังเนาะ เลยสิตักใส่กระสอบไป เทพี่น้อง ก็เลย เปลี่ยนแผนพี่น้องหาไม้มา ตอกใส่ข้างมันเนาะแล้วก็ตักใส่พี่น้องมันจัง
คุณ
ไว้แน่
เพาะไปสิ
ถ้าเอาหายใส่กระสอบไปตักใส่กระสอบไปเทไปยังมันก็เป็นการเสียเวลาเนาะให้ในเขาตักใส่รถรถพี่น้องมันจังไวแน่เนาะเวลาเขาเอาลงเขาก็ส่วนลงส่วนลงเนาะ ทางนี้จะเป็นซุ้มที่เขาตักใส่กระสอบเนาะ ยังว่าท่านเอาไปเทพี่น้อง
บอก พี่น้องในมื้อนี้โบก็มาตักผู้ช่วยเนาะ
<laughs> ก็หาบวรเนาะมา ตักฝุ่นซอยพี่น้องคนฝุ่นซอยเนาะ
สบายดีพี่น้อง
ตักสองคนกับบวรเพื่อพี่น้อง ตักฝุ่นใส่หน้าเนาะ ใกล้จะหอดยามลงไห้ลงหน้าเลยพี่น้องคนฝุ่นใส่หน้ามาเนี่ย ฝุ่นก็หลายเติบพี่น้องซุ่มมันเปียกเนาะ
คุณ คอกแล้วนี่พี่น้องเลย ปรับดินดีกว่าปุ๋ยอีกเด้นี่ ดินก็บ่ตายอีก
ตัก ไปใส่ ให้ได้มันบ่ค่อยงามเนาะ ใส่ตะกร้านะพี่น้อง ฝุ่นก็หลายเติบเนาะในคอกะ ได้หลายรถอยู่พี่น้องเลย เดี๋ยวจอนก็สิไปตักซอยกันเนาะ จังแล้วไว้
ฮ้อนเลยพี่น้อง
ใส่เวลาก็
อากาศยามแรงมื้อนี้
โอ้สองมือพี่น้อง เมื่อหนาตักก็บกแล้วสำเนาะหายใส่กระสอบแน่แล้วก็ ตักใส่รถประมาณสามรถเนาะ
ทำก่อนเนาะ
ค่ำก่อน เพราะว่ายามเช้ายาม กลางเว้นกับมันเฮ็ดบ่ค่อยได้พี่น้องมันแดดเนาะ แดดแห้งบ่ไหว
แดดเกิดวินหัว
แดดเกินก็อยากเป็นวินเป็นหยังไปพี่น้องเลยแค่ไหนเราเฮ็ดยามแลงเนาะแดดมันอ่อน ไปตักซอยกันครับพี่น้องเดี๋ยวมันสีคำก่อนเนาะ เออมุมกับมานอน ใกล้ให้มุม ลมห่อนบ่หอบ ก็ฝากเปลี่ยนนะแบบเอาทีมอยู่ข้างหน้าเนาะ ลงไปเนาะเอาขึ้นมา
เดี๋ยวเอาตัวนี้
ใครไหนแต่เฮาตักขึ้นใส่รถแล้วพี่น้องจังไว้เนี่ย ถ้าเฮาตักให้ใส่กระสอบมันซ่าเนาะ อันนี้ตักส่วนขึ้นส่วนขึ้นไว ตักซุ่มที่มันแห้งก่อนพี่น้องซุ่มที่มันเปียกเขายังสีคุดอยู่เนาะเอาจกคุด แน่น ตักส่วนเอาซุ่มที่มันแห้งก่อน ปีกายนี่คนกับพ่อกับแม่พี่น้องปีนี้ ให้บวรเพิ่นมาคนซอยพี่น้อง ใกล้สิฮอดสงกรานต์แล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็สงกรานต์แล้วเนี่ย มื้อนี้สิบสองแล้วเนาะ
แม่
อ่า สงกรานต์แล้วผมมีเงินลิ้นพี่น้องเอ้ยมีเงินลิ้นสงกรานต์
บ่ว่าก็คือกันนั่นแหล้ว สงกรานต์ก็สิได้ไปลี้อยู่ให้อยู่หน้าอยู่ป่าอยู่ดงพุ่นแหละพี่น้อง
สงกรานต์แล้วก็ บุญบ้านเนาะต่อบุญบ้านเลยวันที่ สิบเจ็ดสิบแปด
อืม ก็เลยบุญบ้านอีกเนาะ มีเงินลิ้นแล้ว
เออบ่มีเงินลิ้นบุญน้ำเขาแล้วปีนี้
บ่ เดี๋ยวจะลืม หมดบว
เอาให้น้ำบอกบวก
ก้อนบักใหญ่พี่น้อง สี่สี่ ปีหน้าดินยังบ่แข็งเลยนี่ ปรับสภาพดินดี
ด็อก ด็อกแดก เฮ้ย จ่อยลงเลยนี่ งูเห่าเป่าตาเพื่อนพี่น้องเลย นี่ตาบอด ไปเห็นงูเห่า โอ้มุมหน้าขาว ฮ่าห้อนอะไรพี่น้องเลย สมห้อนแท้เนี่ย วันนี้ก็ออกมาค่ำเลยเนาะ ขนาดค่ำก็ยัง ห้อน ยังเสียวมาตักมันแดดแดดฟ้าแต่ ขนาดช่วงยามแรง สองสามโมงนี่นี่ ยังห้อนยังเอ้า
เดี๋ยวเอาไป จะรถจะสอบจะเอาเป็นกระสอบไปเนาะ
อืม เดี๋ยวรอบรอบสุดท้ายยัง
นี่พี่น้อง คุยของแท้เลยเลยนี่ ผลิตจากงัวจากควาย
หยอกกันละสองตัวเพื่อน ฮะ น็อก นี่กระสอบเดียว บัดรอบสุดท้ายอย่างเขาจังคนไปก็ได้เขาตัก ส่วนใส่
รอบ
ใส่รถก็มันจังไว
ตอนได้ยินรอบสุดท้ายตอนค่ำบน
อืมตอนค่ำตอนสิกลับไปแล้ว เอาไปวันนี้สิได้อยากรถมานี่
สาม รถค่ำแล้ว
ตอนนี้ก็ตักเต็มรถเลยพี่น้องเลย เสียเอาไป ใส่หน้าเนาะวันนี้ เป็นบวรเนาะเป็นคนขับ คอยไปเด้อ <laughs> เอ้ย เบรกก็บ่อยากค่อยอยู่ปานใดเนาะ เวลาพี่น้องเสียไปย้ายใส่ให้ตะกร้าก่อนเนาะจากเสียมาใส่ให้หน้าใหญ่ เสียไปใส่ ตะกร้าตาลุ่มก่อนพี่น้อง ให้ใหญ่นี่ก็บ่ค่อยงามปานใดเนาะมันเป็นขี้ดินทราย ขั้นกระสูงแต่ขึ้นได้บ่เนี่ย โอ้ บ่ขึ้นบ่ขึ้น ถอยถอย นี่นี่ขึ้นทางนี่ ถอยไกลๆขึ้นขึ้นมาตรงๆ โอ้ ใส่เลขหนึ่งอ่ะ อ๋อ นี่ขึ้นมาให้นี่ โอ้ขึ้นแจ้นั่นเด้อ เดี๋ยวไปใส่ให้นี่นะพี่น้องใส่ให้ตะกร้า เอาขึ้นให้ละเออใส่ให้นี่ พออยู่หลุมมี ตะกร้าสามไห่เนาะมีไห่นั่นแน่ไห่นี่เนาะที่เขาสิใส่ พอพอ
ตาก้าเราตุนกัน
เออตัวนี้ตะกร้า พอพอจอดจอด บ่ต้องมอดแล้วได้สะสะ
เรื่องหมอตาตาเลยเนาะ
ตอนนี้ก็ตักได้รถที่สองแล้วพี่น้องเลย ฮ่าแต่ บ่ทันไปเอาสายคำก่อนเลยพี่น้อง เนาะ คำไหวเลยยามนี่ ทางพุ่นก็สิเป็นสวนมันเขาเนาะ มันเขาก็จักเป็นเอาใด จักตายหรือยัง ปลูกมันใส่ว่าฝนบ่ตกซ้ำพี่น้องเลย ยังบ่ทันป่งใบซ้ำเนาะ ตักฝนเอาใช้เวลา สองมื้อเลยพี่น้องยังบ่ทันแล้วอยู่เนาะ อ่า มื้อนี้ก็บ่แล้วอีกพี่น้องเลย ถ้าสิแล้วก็แล้วแต่ตัว ตัวมันแห้งเนาะ ตัวมันเปียกตัวมัน อ่ายังสิขุดเอาอยู่พี่น้อง ฝุ่นเอาก็หาก็ได้สองรถพี่น้อง เดี๋ยวเอาอีกรถหนึ่งเนาะ เอาไปหา ใส่ให้หน้าแล้วก็สิ มาตั้งอีกรถหนึ่ง รถหนึ่งแล้วจังสิแก่ในกระสอบไปเนาะมันก็เริ่มค่ำเลย
ฮอดแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นเที่ยวที่สองเนาะ
เฮาก็สิหาคนใส่ตะกร้าก่อนเนาะพี่น้อง จะสิหายายใส่ อ่าให้หน้าเนาะ ยายใส่ให้ตะกร้าก่อน ตะกร้าก็ มีหลายตาเนาะเจ็ดแปดตาพอ ให้นี่ก็แม่นเนาะตะกร้า ก็ให้นี่ โอ้หลายพี่น้องให้นี่ก็แม่นเนาะแล้วก็ให้กกม่วงอีก อ๋อตะกร้า
กก กกบังม่วงพอ
เอาไปหาย้ายใส่ตะกร้าก่อนเนาะ ถ้าให้น้อยก็รถหนึ่งเขาสิใส่ สองให้เนาะ ตอนนี้ก็หากระตักได้รถที่สามเนาะพี่น้องครับแต่ เริ่มค่ำแล้วเนาะ
สบายดีสบายดีพี่น้อง
ตัวแห้งเขากระตักก็ เบิดเลยพี่น้องเหลือแต่ตัวเปียกเนาะบัดนี้เขาจังสิคุดเนาะ แกอีกรถนี่ก็น่าสิพ่อพี่น้อง ก็สิมา ขุดในกระสอบเนาะไปเท
ทำก็อยู่
ก็เริ่มขับเนาะมือใหม่จังสิคนใหม่พี่น้องมื้อนี้เอาซ้ำนี้ก่อนเนาะ มื้อนี้ได้สามรถพี่น้อง สามรถ
เราพอดีข้ามเนาะ
พอดีค่ำเนาะพอเขาออกมาช่วงแรงพี่น้องช่วงนะสองสามโมงเนาะ ยามกลางเว้นกะมันเฮ็ดบ่ได้พี่น้องมันร้อนมันหยัง เฮ็ดได้แต่ช่วงยามแรงแดดอ่อนๆ ค่ำไวขนาดยามนี่ อ่าโอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้กับบ่าวจอนก็สิขอจบคลิปเอาไว้นี้ก่อนเด้อ มาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้บ่าวจอนนำเนาะเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องสบายดีสวัสดีพี่น้อง